นี่นะคะ ก็ร่มรื่นดีค่ะรอบๆบ้าน นี่จะเป็นบ้านที่ขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ บึงใหญ่นะคะตรงนั้น บึงใหญ่ เนื้อที่65ไร่ค่ะ ออกไปข้างนอกนู่นค่ะมีโคลนมาค่ะ ก็เลยอาบน้ำให้ก่อนเดินทาง เข้าเมืองใหญ่นะคะ เดินทางเข้า นี่ก็จะเป็น ทางออกไปหน้าบ้านนะคะ นี่จะเป็นบ้านที่ขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ทางออกไปหน้าบ้านนะคะมีโคลนมาค่ะ ก็เลยอาบน้ำให้ก่อนเดินทาง เข้าเมืองใหญ่นะคะ เดินทางเข้ามา ถ้าไปอยู่ตรงนั้นก็บรรยากาศดีมากค่ะลมเย็นๆนะคะ นี่เจ้าของบ้าน เสื้อเขียวๆนะคะเจ้าของบ้าน เมืองหลวง นี่ค่ะ ล้างดีๆนะคะ พ่อใหญ่ ก็ร่มรื่นดีค่ะรอบๆบ้าน ล้างดีๆนะคะ พ่อใหญ่ ก็ร่มรื่นดีค่ะรอบๆบ้าน เมืองหลวง นี่ค่ะ ค้ำคูณนะคะ เตรียมเดินทางต่อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลุย รู้สึกว่าจะรก นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เมืองหลวง นี่ค่ะ นี่นะคะ ลำคูณนะคะ เตรียมเดินทางต่อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลุย ก็ นี่ ข้างบ้านนะคะ จะเป็นต้นยูคา มีโคลนมาค่ะ ก็เลยอาบน้ำให้ก่อนเดินทาง เข้าเมืองใหญ่นะคะ เดินทางเข้า นี่จะเป็นบ้านที่ขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ทางออกไปหน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่เนาะก็เลยรู้เมืองหลวง นี่ค่ะ มีโคลนมาค่ะ ก็เลยอาบน้ำให้ก่อนเดินทาง เข้าเมืองใหญ่นะคะ เดินทางเข้าน้ำคูณนะคะ เตรียมเดินทางต่อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลุย ก็ นี่ ข้างบ้านนะคะ จะเป็นต้นยูคา ถ้าไปอยู่ตรงนั้นก็บรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นๆ นะคะ ค้ำคูณนะคะ เตรียมเดินทางต่อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลุย ต้น นี่ค่ะ เพิ่นจะตัดขาย2 ปีครั้งหนึ่ง บึงใหญ่นะคะ ตรงนั้น บึงใหญ่เนื้อที่65 ไร่ค่ะ ออกไปข้างนอกนู่นค่ะ ถ้าไปอยู่ตรงนั้นก็บรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นๆ นะคะ รู้สึกว่าจะรก นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เจ้าของบ้าน เสื้อเขียวๆนะคะ เจ้าของบ้าน บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่เนาะ ก็เลยเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนปลูกไว้ขาย มีโคลนมาค่ะ ก็เลยอาบน้ำให้ก่อนเดินทางเข้าเมืองใหญ่นะคะ เดินทางเข้า นี่ก็จะเป็นทางออกไปหน้าบ้านนะคะ นู่น ตรงนู้นก็เป็นประตูออกไปแล้วก็ตรงข้างหน้านู่นที่มองเห็นอยู่ จะเป็น ถ้าไปอยู่ตรงนั้นก็บรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นๆ นะคะ เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนปลูกไว้ขาย เมืองหลวง นี่ค่ะ นี่จะเป็นบ้านที่ขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ ต้น นี่ค่ะ เพิ่นจะตัดขาย2 ปีครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นทางออกไปหน้าบ้านนะคะ เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนปลูกไว้ขาย ก็ร่มรื่นดีค่ะ รอบๆบ้าน มีโคลนมาค่ะ ก็เลยอาบน้ำให้ก่อนเดินทางเข้าเมืองใหญ่นะคะ เดินทางเข้าล้างดีๆนะคะพ่อใหญ่เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนปลูกไว้ขาย นี่ก็จะเป็นทางออกไปหน้าบ้านนะคะ นู่น ตรงนู้นก็เป็นประตูออกไปแล้วก็ตรงข้างหน้านู่นที่มองเห็นอยู่ จะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนปลูกไว้ขาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อาบน้ำให้น้องครั้งดีๆนะคะพ่อใหญ่